โลกนี้ ไม่ว่างสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็รู้ ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็เห็น คนนั้นก็ได้ของจริงรู้ของจริง แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่ปฏิบัติแต่มีแต่ความอยาก มันไม่ได้ เราอยากได้สมาธิเราต้องฝึกเอา เราอยากมีปัญญาเราต้องพิจารณาตาม แต่ถ้าเรามีแต่ความอยากจะให้ครูบาอาจารย์มาแนะนำพร่ำสอนมาอบรมเราอยู่ตลอดไม่ได้ เราต้องอบรมตัวเองก่อน